ครับส่งงานแล้วครับนะ นี่เลยครับผม กำคอลายนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็รางประดู่นะครับ รางประดู่ท้ายไม้สักนะครับผม นะครับระบบไกกล่อง safe นะครับ ด้านหน้า safe นะครับ ถ้าตบลงก็ยิงได้เลยครับผม แล้วลูกดอกนะครับผมก็ประมาณ40 เซนนะครับ แถบชุดยางนะครับชุดเอ็นให้นะครับผมพร้อมยิงเลยเดี๋ยวผมจะลอง test ชุดแถมให้นะครับยิงปี๊บดูครับผม ปี๊บเลยนะครับ ลอง test ดูนะครับ เอาเลยนะครับ โอ้โหดังพึ่งเลยนะครับ สถานครับเส้นเดียวสถานเลยครับใส่3ชุดนี่โอ้โหแรงมากเลยนะครับผม นะครับก็ ลมเดี๋ยวผมทักไปรวมยอดให้นะครับนะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย จะห่อของให้นะครับว่าช่วงประมาณห่อของช่วงมืดนะครับผมนะครับเตรียมตัวส่งวันพรุ่งนี้นะวันนี้ผมส่งไม่ทันครับเพราะห่ออะไรกล่องนี่กำลังนั่งห่ออยู่ครับ นะผมก็กำลังนั่งห่ออยู่นะ พอห่อแล้วมันจะเป็นกล่องสีสามเหลี่ยมนะครับกล่องสามเหลี่ยมเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตรวมยอดก่อนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ